เป็นประสบการณ์ที่เราเดินทางเราได้พบเจอกับวัฒนธรรมใหม่ๆได้เจอกับผู้คนใหม่ๆค่ะเราจะมีการเรียนรู้เกี่ยวกับคนเกี่ยวกับมนุษย์ค่ะค่ะทำให้เมื่อมาทำงานที่โรงแรมค่ะเราจะเจอลูกค้าหลายแบบเราจะรู้ว่า
อืม
เราเจอลูกค้าแบบนี้เราจะรับมือยังไงค่ะ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ศิษย์เก่านะคะอยากจะให้แพตตี้นะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะแพตตี้นะคะนางสาวชไมพรตันสายนะคะเป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการนะคะเรียนสาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะวิชาเอกการท่องเที่ยวค่ะสำหรับแรงบันดาลใจที่ทำให้หนูเลือกเรียนที่นี่นะคะก็คืออตอนมัธยมค่ะหนูเรียนที่โรงเรียนบ้านแพงนะคะก็เป็นเด็กที่เป็นเป็นค่อนข้างที่จะเป็นเด็กกิจกรรมหน่อย
อืม อ่า
ค่ะแล้วตอนที่เราทำกิจกรรมเราก็จะได้พบปะเพื่อนๆทั้งต่างโรงเรียนค่ะต่างต่างจังหวัดทำให้หนูรู้สึกชื่นชอบจึงทำให้คิดว่าถ้าเรามาเรียน การท่องเที่ยวค่ะจะทำให้เราได้มีการเดินทางค่ะได้พบเจอกับผู้คนใหม่ๆวัฒนธรรมใหม่ๆค่ะที่เราไม่เคยพบค่ะ
อือหือ อืม อยากให้เล่าถึงรายวิชาอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ได้นำมาใช้ในจนถึงปัจจุบันเนี้ยค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นรายวิชาที่เราประทับใจจริงๆแล้วชอบหลายวิชาเลยค่ะแต่ว่าวิชาที่แพทคิดว่าได้มีการนำมาปรับใช้จริงๆจะเป็น
อืม ค่ะ
วิชา ที่เกี่ยวกับฟอนต์ค่ะเพราะว่าตอนนี้หนูทำงานเป็นพนักงานต้อนรับที่โรงแรมชีวาโขงค่ะ
อืม อ่า
ค่ะแล้วก็ในเรื่องของการเรียนค่ะก็คือสิ่งที่เอามาใช้ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับบุคลิกภาพค่ะการสื่อสารต่างๆค่ะ
แล้ววิชาการท่องเที่ยวนี่ทำอะไรบ้าง
เอกการท่องเที่ยว ที่หนูเรียนมาค่ะแน่นอนเลยอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการเรียนเกี่ยวกับมัคคุเทศก์ซึ่งการเรียนตรงนี้ค่ะเราไม่ได้เรียนแค่ทฤษฎีในห้องค่ะแต่ว่าเราได้มีการ ปฏิบัติเก็บเส้นทางต่างๆด้วยค่ะได้มีการเดินทางไปต่างจังหวัดค่ะไปเก็บรูทเส้นทางท่องเที่ยวหลายจังหวัดเลยค่ะ
ประสบการณ์จากตรงนั้นหรือว่าจากการเรียนด้านมัคคุเทศก์เงี้ยค่ะเพราะว่าเราทำงานสายโรงแรมเนาะเรานำประสบการณ์ด้านนั้นมาใช้กับงานที่ทำปัจจุบันยังไงเหรอคะ
ค่ะ อืม ก็คืออ่าถ้าเกิดว่าเป็นประสบการณ์ที่อ่าหนูได้เดินทางต่างๆใช่ไหมคะแน่นอนค่ะเราเราเดินทางเราได้พบเจอกับวัฒนธรรมใหม่ๆได้เจอกับผู้คนใหม่ๆค่ะเราจะมีการอ่าเรียนรู้เกี่ยวกับคนเกี่ยวกับมนุษย์ค่ะค่ะทำให้อ่าเมื่อมาทำงานที่โรงแรมค่ะเราจะเจอลูกค้าหลายแบบเราจะรู้ว่า
ค่ะ อืม
เราเจอลูกค้าแบบนี้เราจะรับมือยังไงค่ะฝากถึงน้องๆนะคะถ้าเกิดว่าน้องๆมีความสนใจนะคะถ้าชอบอาที่จะเดินทางหรือว่าชอบที่จะ
อืม ค่ะ
เรียน เรียนที่ไม่ใช่แค่เรียนทฤษฎีค่ะชอบที่จะเรียนไปด้วยมีการปฏิบัติไปด้วยมีการลงมือทำจริงค่ะวิทยาลัยการท่องเที่ยวจะตอบโจทย์นะคะ
อืม
แล้วก็ในการเรียนค่ะอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนน่ารักมากค่ะเราเรียนแล้วเราไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบ เรารู้สึกว่าทุกคนเป็นครอบครัวค่ะมีความผูกพันกันด้วย